ครับสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ทางแสงเทียนนำทาง จะมารีวิวเหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นเหรียญ เก่านะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆของเกี่ยวกับเหรียญบาทรุ่นนี้นะครับ เรามาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับคือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่หนึ่งบาทเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบมิลลิเมตรน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมประเภทหมุนเวียนนะครับ ด้านหน้านะครับ รายละเอียดด้านหน้า ตรงกลางเหรียญนะครับจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงฉลองพระองค์คุย ภายในวงของเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูป วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็น ตัวอักษรนะครับที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ถัดลงมานะครับจะเป็นพศที่ผลิตนะครับก็คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถัดลงมาก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับ และเลขหนึ่งอาราบิกซึ่งตามด้วยคำว่าบาท ปิดท้ายนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้ครับคือวันที่แปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ สำหรับราคานะครับที่ประเมินตามหน้าเว็บไซต์นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาเหรียญรุ่นนี้จะอยู่ที่เหรียญละ ไม่เกินเหรียญละห้าสิบบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน เนื่องจากว่ายอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับห้าร้อยกว่าล้าน ราคาจึงค่อนข้างจะ ไม่สูงเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งต่อไปราคารุ่นนี้อาจจะสูงก็ได้ เนื่องจากมี ข่าวมาจากสำนักกษาปณ์นะครับ เขาจะเริ่ม ผลิตเหรียญ รุ่นใหม่นะครับ ของรอสิบ ขึ้นมาเยอะมากๆ เขาน่าจะเก็บเหรียญรุ่นของรอเก้า เข้าคลังนะครับ จึง อยากให้เก็บไว้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไว้เลยนะครับ ที่สำคัญ ท่านจะไม่พลาดข้อมูล ที่เราอัปเดต ให้ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ